สัมภาษณ์ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูนุชครูนางหน่อยครับ
ค่ะสำหรับพี่นุชพี่นางนะคะก็เป็นพี่สาวที่น่ารักค่ะ ก็ให้การช่วยเหลือน้องๆมาด้วย ดีโดยตลอดนะคะ แล้วก็เป็นกันเอง ให้ความอบอุ่นกับน้องๆค่ะ เนื่องในจากเนื่องจากในวันเกษียณอายุราชการวันนี้ก็รู้สึก ใจหายที่พี่เขาจะต้อง จากน้องๆไปจากโรงเรียนไป แต่ก็ด้วยวิถีทางราชการเนาะก็เราก็ต้องมีวันนี้กันทุกคนนะคะ ก็อยากให้พี่เขามีความสุขมากๆได้พักผ่อนได้ หมดความเครียดไปสักทีหนึ่งนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูนุชครูนางหน่อยครับ
นุชครูนางใช่ไหมจากการที่อยู่ด้วยกันมาเนาะพี่สองคนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่พี่ที่น่ารักสำหรับน้องน้องคนนี้เลยเออเพราะว่าแกเป็นคนแบบ ความจริงใจอ่ะเออเวลาแกพูดแกอะไรอย่างเงี้ยสอนน้องอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ได้รับนะ
อันนั้นเขาอะไรเนี่ยเขาสัมภาษณ์อะไร
ของ ตัวหนูนะคะก็คือเป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ทั้งสองนะคะกับ
หนูเสียใจมากที่เลย
ก็
ที่มาสัมภาษณ์หนูเนี่ย
ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับคุณครูทั้งสองท่านก็รักเหมือนเหมือนแม่ค่ะก็ ก็ ปีนี้ก็จะเกษียณแล้วก็อยากให้ท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ
มีความสุข
มีความสุข
ในในชีวิตเกษียณอายุราชการ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวคิดก่อนยังนิดเลย
สัมภาษณ์คุณครูเยี่ยมนะครับ
รู้สึก
ความรู้สึกต่อคุณนุชคุณนางความรู้สึกต่อคุณนุชคุณนาง
ขอให้ พี่ๆทั้งสองนะครับ เกษียณอายุราชการก็ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับสัมภาษณ์ความรู้สึกต่อคุณครูนุชครูนางหน่อยครับ
ฝากความคิดถึงความห่วงใยให้คุณครูเกษียณทั้งสองคนพี่ทั้งสองเป็นพี่ที่ดีพี่ที่น่ารักสำหรับน้องเสมอเกษียณไปแล้วอย่าลืมกลับมาหากันบ้างนะคะรักและคิดถึงห่วงใยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สอบถามความรู้สึกคุณครูพนมไม้ไฟ ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูนุชครูนางหน่อยครับ
อันนี้อันนี้ค่ะพวกผู้ใกล้ชิด อยู่ด้วยกันตลอด
อะไรครับพี่วิว
หวานมันเค็ม นี่ไง โอเค
ครูอ้อยว่าไงครับ
ที่ได้อยู่โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ และดีใจที่ได้รู้จักกับครูนุชกับครูนาง แกสั่งสอนประสบการณ์หลายๆอย่างค่ะ
มีความสุขเกษียณนะคะ
อะไรครับว่าไง
รักค่ะคำเดียว รักมาก รักมากใช่ไหม
พี่ตุ๊
อ่าคุณพี่ทั้งสองเป็นคนดีนะคะ คือ สอนน้องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อม ฉะนั้นคือคือจากไปแล้วก็คิดถึงอ่ะคืออยู่ด้วยกันมาตลอดหลายปีแล้วไง อืมก็ไม่รู้จะพูดอะไรขอให้คุณพี่ทั้งสองเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญกับอ่าชีวิตหลังเกษียณนะคะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูนุชครูนางหน่อยครับ
อ่าพี่นุชพี่นางเหรอคะสองสองอ่าพี่สาวสองคนนี้คะอ่ารักค่ะ มีความรักกับพี่เขามากเลย แล้วก็ดีใจนะคะที่พี่เขาได้เกษียณได้พักผ่อนนะคะ ขอให้เขาพี่มีความสุขหลังเกษียณมากๆนะคะ อย่าลืมน้องๆนะคะ มาหาน้องๆบ้าง
ค่ะครูนุชครูนางนะคะ เปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งเลยนะคะตั้งแต่หนูเข้ามาก็ดูแลหนูเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณครูนุชครูนางมากนะคะ ที่ดูแลหนูเป็นอย่างดี รักคุณครูทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
พูดถึงครูครูนุชคุณครูนางหน่อยครับพระ พระอาจารย์แชมป์นะครับ
อ๋อก็ อ่าคุณครูท่านก็เป็นคนที่มีใจดีครับ แบ่งปันเวลา เวลาช่วยเหลืออะไรเขาก็บอกตลอด แล้วก็เป็นคนที่ อ่า ทั้งสอนทั้งบอกกล้าบอกกล้ากล้าสอนได้ แล้วก็เราก็มันอยู่ที่บุคคลนะครับ แต่ว่าผมมองว่าคุณครูนุชและคุณครูนางเนี่ยเป็นคนที่กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องที่ดีครับ แล้วก็เป็นคนที่น่าเคารพ
ครับเราเรามาสัมภาษณ์พระพระอาจารย์วสินทร์นะครับ
ครับผม ครับคุณครูก็ ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลนะครับทั้งสองท่าน ที่จะ ได้เกษียณเร็วๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกศิษย์นะครับ ในการ การเรียนการสอนหรือว่าการทำนุบำรุงพุทธศาสนาด้วยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ครับผม
ครับ ขอบคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะครับ งั้นคุณนุชคุณนางหน่อยครับท่านรักษาการคุณครูจมวิไล
เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ เป็นพี่สาวที่แสนดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะเป็นพี่ที่น่ารักค่ะใจดีสำหรับน้องๆค่ะเยี่ยมเยี่ยมไม่อยากให้เกษียณเลยค่ะอยากให้อยู่อีกสัก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณจิตราครับพูดถึงคุณนุชคุณนางหน่อยครับ
โอ้เสียงเต็ม
สดๆร้อน
เลยไม่รู้อะไร
เอาแบบไม่ต้องเตรียม
เรียว
ใช่เรียว
เป็นพี่เป็นพี่สาวที่ใจดีดูแลน้องๆ
เป็นเป็นพี่สาวที่ใจดีค่ะ อยากให้พี่มาเป็นครูผู้ทรงคุณวุฒิที่โรงเรียนเราต่ออีกโดยไม่รับเงินเดือนนะคะ คิดถึงค่ะ
ให้พี่มีอายุยาวสักสองหมื่นปีนะคะ จะได้มาอุปถัมภ์ดอนไม้ไฟตลอด
เดี๋ยวจะไปถามให้นะครับว่าจะอายุถึงไหมสองหมื่นปี พูดถึงคุณครูนุชคุณครูนางหน่อยครับ
อ๋อคนรวยอันดับหนึ่งและอันดับสองของโรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟนะคะก็คิดถึงค่ะอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ
น้อง
รักนะคะรักนะคะ
คิดถึงคุณครูสองท่านมากเลยค่ะท่านเกษียณไปแล้ว
ตำแหน่งนี้จะเป็นของใครต่อไปคะ
อย่าลืมโรงเรียนอย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟด้วยนะคะ
คนรวยอันดับหนึ่งและคนรวยอันดับสองนะคะ
โอเคครับ พูดถึงคุณนุชคุณนางหน่อยครับ
โอ้
น้องโจ๊ะ
โอ้คุณนุชคุณนางเหรอคะคุณนุชคุณนางถ้าคุณถ้าคุณนางก็ต้องไปแถว ภูเขา อ๋อ
ยังไง
ภูเขา ถ้าปนุชก็ต้องไปอยู่แถวเกาหลี หนูคิดว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ่ะคุณครูเจี๊ยบครับอ่ะพูดถึงคุณนุชคุณนางหน่อยครับ
คุณหญิงก็ยังใช่นี่ไม่หมดอีก
พูดถึงคุณนุชคุณนางหน่อยครับ
ก็ขอให้อวยพรไหมหรือยังไง
อ่ะพูด
เอาอะไร
อยากจะพูดอะไรครับ
ขอให้คุณพี่ทั้งสองโชคดีนะครับรวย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 ร่ำรวยขึ้น เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับ
เป็นเศรษฐีเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนด ครบวาระ อันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุ กำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ ในใจชน
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประวัติส่วนตัว นางนุจรินทร์ นาคป้อมฉิม เกิดเมื่อวันที่ แปด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ บิดาชื่อนายไพโรจน์ เนียมทรัพย์ มารดาชื่อนางบัวจันทร์ เนียมทรัพย์ สมรสกับร้อยตรีประเสริฐ นาคป้อมฉิม มีธิดาสองคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนประทีปดรุณศึกษา จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนสตรีวัฒโนไทย พายัพ จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า ที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่สอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ จนถึงเกษียณอายุราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเวลาทั้งสิ้น ที่รับราชการ สามสิบแปด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ข้อคิดในการทำงาน ไม่มีนักเรียนจึงไม่มีครู จึงต้องรู้บทบาทหน้าที่ ที่อยู่ที่ติดต่อได้หลังเกษียณอายุราชการ ติดต่อได้ที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสี่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก หก สอง เจ็ด หก
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประวัติส่วนตัว นางนันทรัตน์อยู่ยืด เกิดเมื่อวันที่สี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านถนนหัก ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของพ่อเฉื่อย คุณแม่ใหญ่ เทียนวัน สมรสกับนายสุทธิพันธ์ อยู่ยืด ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาสองคน คือ หนึ่ง นางสาวอิงฟ้า อยู่ยืด สอง นายทาวิน อยู่ยืด ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านถนนหัก เพียรประจงวิทยา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่สอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนบ้านโนนทอง อำเภอละหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ครู อบรมสั่งสอนศิษย์จนครบวาระของการเกษียณอายุราชการ ที่อยู่ที่ติดต่อได้หลังเกษียณอายุราชการ ติดต่อได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทับหนึ่ง ถนนโชคชัย เดชอุดม ตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ห้า สี่ เก้า
สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต